สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 13 มิถุนายน 2560 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,266.70 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,263.23 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,270.29 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,265.02 อ่อนตัวลงเล็กน้อยประมาณ 0.88 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้มีการแกว่งตัวในกรอบแคบ โดยนักลงทุนเพิ่มความระมัดระวังในการซื้อขายทองคำ ก่อนทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่จะทราบผลเวลาประมาณตีหนึ่งของคืนวันพุธ ทั้งนี้ราคาทองคำยังคงมีการอ่อนตัวลงทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ต่ำจากสัปดาห์ก่อนหน้าเล็กน้อย แต่อย่างไรแล้วก็ตามเมื่อราคาอ่อนตัวลงยังคงมีแรงซื้อทำกำไร ให้ราคามีการดีดตัวขึ้น แต่การดีดตัวขึ้นก็ถือว่าค่อนข้างจำกัด ทั้งนี้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังคงได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ความปั่นป่วนทางการเมืองในฝั่งอังกฤษ ซึ่งท่าทีของนายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์ที่ยังคงไม่สามารถ ครองเสียงข้างมากในสภาได้ จะส่งผลกระทบต่อการเจรจาเบร็กซิตซึ่งอาจจะส่งผลให้การเจรจาเบร็กซิตเลื่อนออกไปและไม่สามารถเริ่มต้นในวันที่ 19 มิถุนายนได้ สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ 866.998 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 15,662.91 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 16.92 อ่อนตัวลงมา 0.24 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ 21,235.67 จุด อ่อนตัวลง 36.30 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.1200 บวกขึ้นมา 0.0008 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 97.14 อ่อนตัวลง 0.14 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังคงได้รับแรงหนุนจากการอ่อนตัวลงของตลาดหุ้นสหรัฐ ตลาดหุ้นสหรัฐมีการร่วงลงในวันจันทร์ โดยถูกกดดันจากหุ้น Apple ที่ร่วงลงต่อจากสัปดาห์ที่ผ่านมาร่วงลง 2.4% เมื่อบริษัทมิซูโฮปรับลด คำแนะนำลงทุนในหุ้น Apple เนื่องจากหุ้นดังกล่าวมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นราว 26% ในปีนี้ ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวลดลง 36.30 จุด หรือว่า 0.17% S&P 500 ปรับตัวลดลง 2.38 จุด หรือว่า 0.10% NASDAQ ปรับตัวลง 32.45 จุด หรือว่า 0.52% ทั้งนี้ดัชนี S&P หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีร่วงลง 0.8% หลังจากร่วงลง 2.7% ในวันศุกร์ที่ผ่านมา ขณะที่นักลงทุนยังคงเพิ่มความระมัดระวังในการซื้อขายสินทรัพย์เสี่ยงก่อนการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด ขณะที่ทองคำในประเทศยังคงได้รับแรงกดดันจากทิศทางค่าเงินบาทต่อดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น นักลงทุนลดสถานะในดอลลาร์ก่อนการประชุมเฟดเช่นกัน ค่าเงินบาทมีการแข็งค่าขึ้น ขณะที่นักลงทุนลดสถานะการถือครองดอลลาร์ก่อนทราบผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐ โดยดีลเลอร์ผู้ค้าเงินยังคงประเมินหรือคาดการณ์ว่าค่าเงินบาทน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบระดับ 33.90 บาท ถึงระดับ 34.10 บาท ขณะที่ดัชนีดอลลาร์สหรัฐยังคงเคลื่อนไหวทรงตัวในกรอบ ทั้งนี้ วันนี้นักลงทุนต่างชาติมีการขายสุทธิในตลาดหุ้นไทย 351.61 ล้านบาท ขายสุทธิตราสารหนี้ทุกช่วงอายุ 526.70 ล้านบาท แต่หากนับเฉพาะตราสารหนี้อายุเกิน 1 ปีขึ้นไปซื้อสุทธิ 1.72 พันล้านบาท ขณะที่ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบสอดคล้องกับดอลลาร์สหรัฐที่ยังคงทรงตัว โดยตลาดยังคงจับตาผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเป็นหลัก ดอลลาร์สหรัฐเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ โดยนักลงทุนยังคงโฟกัสไปที่ผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐประจำวันที่ 13 และ 14 มิถุนายน โดยดอลลาร์อยู่ที่ระดับ 97.233 ในช่วงเช้าของตลาดปริวรรตเงินตราเอเชีย ขยับขึ้นจากระดับ 97.138 ในช่วงท้ายตลาดวันนี้ ซึ่งถ้าเทียบจากระดับต่ำสุดในรอบ 7 เดือนที่ระดับ 96.511 ในสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าดอลลาร์สหรัฐมีทิศทางแข็งค่าขึ้นเล็กน้อย จึงกดดันให้ทิศทางราคาทองคำมีการอ่อนตัวลง นอกจากนักลงทุนจับตาการเคลื่อนไหวของดัชนีดอลลาร์สหรัฐและการประชุมของเฟดแล้ว ยังคงจับตาการประชุมของธนาคารกลางอื่นๆ ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ อย่างเช่นการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษ และการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ ด้วย การลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,261 1,252 และ 1,245 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,274 1,286 และ 1,295 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน เนื่องจากราคาทองคำยังไม่สามารถยืนเหนือระดับ 1,286 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ส่งผลให้แรงซื้อยังคงค่อนข้างจำกัดและราคาแกว่งตัวในกรอบ ประเมินแนวต้านระยะสั้นระดับ 1,274 และแนวต้านสำคัญระดับ 1,286 ขณะที่แนวรับประเมินไว้ที่โซน 1,261 และ 1,252 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ยังคงเน้นการเก็งกำไรระยะสั้นในกรอบ โดยหากราคายืนเหนือระดับ 1,261 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อาจปิดสถานะขายทำกำไรหรือเปิดสถานะซื้อเพื่อทำกำไรระยะสั้นเมื่อราคามีการดีดตัวขึ้นในระดับโซน 1,274 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้นักลงทุนควรตั้งจุดตัดขาดทุนและจุดทำกำไรให้ชัดเจนเนื่องจากราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบหากทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่งอาจจะเกิดแรงซื้อแรงขายตามมาอีกครั้ง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ